ยก3เกาะแน่นๆแล้วครับมังกร เกาะเพื่อจะเก็บอาวุธเก็บไม่เก็บ มีทุกอย่างแล้วครับ
โอ้ตอนนี้ไม่ยอมให้เกาะให้จับครับมาครับแข้งมาล็อกได้
ทำการบ้านมา
ล็อกได้รวบโอ้รวบเลยครับ
ทำการบ้านมา
แม่นี่กิ่งสางสองครับ
<laughs>
กิ่งสางสองมาแล้ว
ใช้สูตรกิ่งซางเลยนะครับรวบใต้ปีก เสียเปรียบช่วงหน่อยเอาอีกแล้วครับ
นี่ครับไม่ให้ตี รู้ว่า มังกรทองนี่เข่าอาชีพเก็บเข่าซะเลย
ตอนนี้ว่ามาดูว่าใครกดดันใครครับ ยังดูไม่ออกว่าใครกดดันใคร
3 ยกอันตรายจริงๆครับ
เอาครับมาแล้วครับเพลงเขามาแล้วครับอ้าวว้าว
พัก
ยกขาสูงก็หักเลยครับ
เรียกว่ากระบิดจังหวะสองแข็งแรงจริงๆวันนี้เหนือเพชร
แม่นี่ เป็นไอ้หนูพลังช้างครับ
โอ้ตัวเล็กก็จริงแต่แข็งแกร่งแข็งแรงจริงๆ
ตีด้วยความยากลำบาก ดูเลยครับ ตียากเลย ขึ้นบนแล้วต้องตีเขารวบล่าง แข็งแรงจริงเอาตีได้แล้ว ตีได้โดนหมัด ต้องจับตีต่อ ตีไหม
ขึ้นบนก็โดนขวางครับ
ตีได้ เริ่มตีได้เริ่มตีได้
ขึ้นบนโดนขวางเสียบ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 
อ้าวอ้าว ชุดนี้
เสียบโอ้โหโดนศอกตอกเข้าไปแล้วก็จังหวะ
โดนแล้ว ไม่เหนือแล้วไม่เหนือแล้วครับโดนแล้ว
โอ้โดนครับใหญ่ๆอ้าวงัดศอก
เข้าเบรกยาวหรือเปล่าเข้าเบรกยาวห้รือเปล่า
โอ โดน
โอ้
มังก
ลงลงไงลงลง
โอ้นี่ยกสามครั้บ
โอ ยกนี้ครับมาครับมาชุดนี้
รฟาดหัวฟาดหางแล้ว
เอาโดน
มังกรฟาดหัวฟาดหางแล้ว
โอ้โหดูฮะไม่ปล่อยแล้วครับ
จะรอดหรือไม่รอด
มังกรฟาดแล้ว เอาหลุดออกมาเจอศอก ตีกันต่อ ใครฟาดใคร
โอ้ยงัดศอกไป
ศอก เอาแล้วครับได้เลือดไปแล้ว
หัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆครับเหนือเพชร
ใครกินใคร
โอ้นี่ครับอ้าวตีมา
โดนชุดใหญ่โดนเยอะครับเพลง
แตกไปแล้ว
ตีมา
เข่า
ตีมา
ดูครับ
คนเหนือดวงแตกแล้ว
ดูครับ
ปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ แตกแล้วแหกแล้วหน้า
คนแตกคือมังกรทองหรือเปล่า
น่าจะเป็นคนเหนือดวงนี่แหละครับแตกทั้งคู่ คนละข้างครับ มังกรแตก ใต้คิ้วขวา
ตอนนี้สู้
เอา ในเป็นยังไงครับมังกรทองฟาดได้ไหม
โอ้ในนั้นเป็นของมังกรทองครับแต่ว่า
ต่อย
นอกมีลุ้นเหนือเพชร
จับแล้วต้องตี
โอ้ยโดน
จับแล้วต้องตี จบแล้ว จบแล้วยกสามได้ไปคนละแผล
ได้ใจพี่น้องแฟนมวยแน่นอนครับไปโอ
โอ้้เต็มเต็ม
บวกศอกครับ
ครับ
บวกศอกครับ
5 แล้ว6ครับ
บวกศอกสั้น
7 8 9
มังกร เรียบร้อย
โอ้โ
เรียบร้อ
สำเพ็งไหมเลยครับอย่างนี้ฮะ
ย
วันนี้มวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่16นะครับเปิดกันแบบ
ว่าใหญ่กว่าก็ไม่ผิดนะครับ
โอ้ยซ้ายครับ
โอ้
โอ้โหเซแซดไปเลยครับ
โอ้โดน แม่เผลอเข้าไปครับนิดเดียวครับ
โอ้ต่อยน่ากลัวเลยครับ
แกต่อยแบบตบเมื่อกี้ฮะกึ่งฮุก
ออกอาวุธเหมือนกัน หมัดขวามาแล้ว จับตีไหมพันศักดิ์อ้าวโดนพลิก ตัวเองลงไปอยู่ข้างล่าง
แข็งแรงครับเหนือ
เหนือสุดของประเทศและมีเส้นทางที่มีโค้งที่คดเคี้ยวนับไปแล้ว 2,400 2,500 โค้งครับ
ครับและนี่ก็
โอ้โห แทนปราบมารพีเคครับโอ้ยเอาอีกแล้วครับศอกซ้าย
ครั้งที่สองครับศอกสั้น
เท่ากันวันนี้
ชื่อเหนือเพชรแต่ว่าจะเหนืออาวุธหรือเปล่าต้องตามตูตามเชียร์ครับ
ตีเล็กวันนี้ทีมงาน 5J มาเชียร์เต็มที่ต่อยหมัดเอา
หมัด มาแล้ว
แล้วครับ
ยุ่งแล้วเล็ก
โอ้โหใครดีใครอยู่
เล็กบวกด้วย โอ้โห
โอ้โห
ยุ่งแล้วครับยุ่งแล้วยุ่งแล้ว
โอ้ โอ้โหโอ
ยุ่งจริงๆค้รับยุ่งจริงๆไหวไหมไหวไหมไหวโอ
เอาครับ
โอ้โหนาทีทองนาทีทอง
้ ครั้งที่สอง
ยังให้โอกาส
ครั้งที่สองโอ้โห
ยังให้โอกาสอีกได้ไหม
ต้องกอดตีเล็กต้องกอด
โอ้ไม่
โอ้นับครั้งที่สองครับ
หมัดครับ 4 5 6 7อีกทีเอ้ยเดี๋ยวก่อนครับ
เอาครับ อ้าวยังครับยังครับ
กรรมการต้องห้ามให้ขาดด้วยนะ
ต้อง
โอ
เรียบ้ร้อย
จบเลยครับ
เรียบร้อยโรงเรียนแม่ฮ่องสอนครับ
โอ
เรียบร้อยสบเมยไปเลยครับ
้
ครับ
ภาพช้า หมัดครับเปิดด้วยหมัดนะครับเหนือเพชรตัวเล็กก็จริงครับแต่ว่าเป็นเล็กพลิกหนูครับดูครับ นาทีทองจริงๆนะครับฉวยโอกาสได้เก่ง เกมยาวเขาเสียเปรียบเริ่มจากสั้นก่อนนะครับ เริ่มจากศอกสั้นแล้วก็ขยับมาเป็นหมัด และสุดท้าย ทั้งหมดเนี่ยครับ โดนสองนับ หมัดล้วนๆเลยครับดูครับ
ทดสอบพลังขาเจาะยางกันไปก่อนเป็นสูตรสำเร็จ
เล่นล่าง เล่นล่างกันแล้วครับ ฮะ
ทดสอบดูว่ายางจากอำเภอม่วง30ราชธานีเป็นไง
เล็กไม่กลัวใหญ่ครับ
เริ่มแหยงแล้วเริ่มเล็กเอายังไงดี
เอาแล้วครับ
แหยงแล้วครับ โอ้โหดูห้าวเหลือเกิน
ห้าวคราวที่แล้วก็ห้าวครับ
เอา
นัดแรกก็ห้าวอยู่ไหม
โอ้ย ไม่มีโอกาสโต้กลับแล้วครับโลกเล็ก
ไม่น่าจะรอดนะครับ
เอ้า
ไปเลยครับ
ยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่
โอ
ชมภาพช้าครับนี่เล่นก่อนครับโล่เงินเล็กเล่นก็ก่อน
้ นี่ครับ
เตะซ้ายหลังจากนั้นก็เจาะล่าง เริ่มเจ็บแล้วนะครับแลบๆแล้วจะต่อยไม่ต่อยครับหวดพับนอกแล้วตามด้วยหมัด1 2 3เจาะล่างขึ้นบนขึ้นบนเจาะล่าง เรียบร้อยแม่ฮ่องสอนครับ ภาพช้าครับ super slow นี่แปลบแล้วนะครับเจ็บแปลบ เตะราวนมครับด้านซ้าย ดูนะครับอัดอีกครับ ท่อนขาท่อนบนครับ เตะให้สุดต่อยวนครับตามนี่ลูกตามน้ำเลยนะครับ ยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่ครับ
เด็ดขาดไปเลยครับ
เหนือเพชร
โอ้โห